สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส.พารวย channel ครับมื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมาที่วัดป่าดงนาเพลินครับ มื้อนี้น้องแพนเพิ่นสีมาส่งขอตัวเลขครับ ที่วัดป่าดงนาเพลินครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาน้องแพนเพิ่นกะ ได้14เม็ดเดียวครับรวยไปหลักล้านครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้น้องแพนสิได้ตัวใดพี่น้องก็ตามมาฟังมาเบิ่งนำกันเด้อครับ ตามแอดมาครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้น้องแพนก็เดินทางมาถึงแล้วครับ พร้อมกับทีมงานของเพิ่นเนาะครับ
อาว่าถือคักถือ
สวัสดีครับ
โลกมาหลาย
เพิ่นเดินสายทำบุญนะคะ
มาแต่ใสแน่นอนนี่เนาะ
หลายหมองจ้า
หลายหมองแล้วอันบ่
เดี๋ยวทาสัมภาษณ์เจ้เฮาเลย
ครับ โอ้มาแล้วครับน้องแพนคนสวยครับ เอาสวัสดีครับน้องแพนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไปใส่มาแน่นอนนี่เนาะ
มาแต่ต้นโพธิ์ทอง แล้วก็วัดหลวงปู่พี่ปูน แล้วก็วัดอัน บุรพารามค่ะ แล้วก็
3 วันแล้ว
สามวัดในวัดที่สี่
วัดที่สี่โอ้เดินสายทำบุญเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเป็นยังไงครับเต็มเต็มเลยบ่ครับ
ค่ะเต็มเต็ม14 <laughs> ล่างเต็มเต็มเลยค่ะ
โอ้ย14ล่างครับ
เมื่อนั้นบ่อันมีแต่อันเจตูพารวยไปเอาตอนไปอันอยู่วัดพระธาตุหนองหมัดค่ะ
โอ้พระธาตุน้องมัด
ค่ะ มีเจตูไป
แม่นยากว่าได้ไป
ว่าเห็นแต่เจตูไปผู้เดียว
ครับ
<laughs> ได้เอาผู้เดียวเลยเจตู
<laughs> แคนๆเลยเนาะ
<laughs> แคนแคนค่ะ
โอ้ดีใจน้ำ
ค่ะ
แต่ข่าวว่าโอ้ยน้องแพนมาสั่นเข่าเต็มๆมาสั่น
ค่ะ จังว่าก็เลยมาอันเฮ็ดบุญน้ำปูน้ำยาอีกก็เลย
เอา ครับ รับไปหลักล้าน
<laughs> ค่ะ
เต็มๆครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ
ก็เลยมา
น้องแพนทั้งสวยทั้งใจบุญครับ
พาญาติมาเฮ็ดบุญกันต่ออีก
เพิ่นก็เดินสายทำบุญอีหลีเด้ก่อนก็เพิ่นสิได้ก็ได้เนาะ
กะว่าจะปิดจ็อบแล้ว เอ้าไอ้ต่ออีกกะต่อตัว
บ่ <laughs> ครับ
เนาะปูญากะว่าจะสุดท้ายเนาะกะว่านึกว่าเพิ่นสิเข้าพรรษาเข้าพรรษาหั่งแม่น
โอ้ยแห่งแม่นเนาะ
<laughs> เข้าพรรษาแม่นโอ้ก็ได้ต่อบอกเพิ่นว่าจะ บวงสรวงจะเฮ็ดให้กะเพิ่นก็ได้เฮ็ดต่อให้เพิ่นค่ะ
ครับ
กะว่าจะไปมุงหลังคาให้เพิ่นล่ะ เพราะว่าอันอยู่พระธาตุหนองหมัดค่ะ เพราะว่าเพิ่นยังบ่เสร็จก็เลยว่าถ้าหมานน้องแพนหมานน้องแพนก็สิไปเฮ็ดให้
ครับ โอ้ต่อ
ต่อค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็เลยให้หมานก็เลยได้ไปต่อ
ได้ไปต่อครับ
<laughs> ค่ะ ได้ไปเฮ็ดบุญต่อ
ครับโอ้อนุโมทนาบุญน้ำเด้อน้องแพนก็ได้ครับ
ค่ะ
เพิ่นอยากให้หลังประมาณหลังข้ามตะโดนแล้วมั้ง
ค่ะหลังคาแต่โดนแล้วบ่เสร็จจากเที่ยวว่าซั่น
ครับ
ก็เลยว่าเออพอดีเลขเข้าก็เลยว่าเออ ก็เลยได้เฮ็ดต่อ
<laughs>
ก็เลยบ่ได้หยุดเข้าพรรษา
ดีใจน้ำครับ
ก็เลยได้ต่อในช่วงเข้าพรรษาแห้งแม่น
แห้ งแม่น เขาพรรษาแห้งแม่น
เข้าพรรษาแม่น
เขาอีกก็เฮ็ดปูนต่อ
แต่ว่าเบิ่งว่า ก็เลยได้เฮ็ดบุญต่อ
งวดนี้
วันนี้ก็เลยว่ามาหาปู่กับย่าเบิ่งก็น่า
ท่านใดแนวทางมาแน่ไปครับเนี่ย
มาหลายอยู่เลยค่ะ
<laughs>
ได้หลาย
แต่ว่าก็คล้ายๆกันอยู่
เข้ากันไปทั้งพี่เนาะ
ต้องเบิ่งค่ะ
ครับครับครับ
น้ำจัก มันเลิกถึงเนี่ยมันเลิกถึงมากเลย ไม่บ่ได้รับ
ตอนนี้น้องแพนได้อยู่วัดพระแท่นได้ตัวใดน่ะ
206
206
อยู่วัดพระแท่นบ่น่ะ
วัดพระแท่น
206
206
ได้อยู่ใส่แน่ได้ไปตามใส่มาแน่แล้ว
ก็ได้ไปตามเท่านั้นแหละแต่ว่าเพื่อนให้ตัวเลขมาอยู่ยุคต้นโพธิ์ทอง089แล้วก็16อยู่ต้นโพธิ์ทอง
089แล้วก็16จดแน่จิตพาด้วย
ไปด่วนแล้วนะต้นโพธิ์ทอง
อยู่บูรพาราม890กับ19
จดจดจด
พี่น้องจดเด้อนะครับ
พี่น้องก็จดไปน้ำครับตามแห่ห้า
เป็นช็อตไปนะครับ
บอกแล้วครับ
สมุดน้าอยู่ไหน
ไปทุกที่ได้ทุกเลข
นี่
แต่เลขใกล้เคียงกันหมดทุกตัวนะครับ
เลขบ่ไกลกัน
เลขว่าไกลกันนะครับอาจจะเป็น16อาจจะเป็น19ปีนกันอยู่นี่แหละครับ
นี่ห้าตามมาแต่บุรพาแต่วัดพระแท่น
วัดพระแท่นนะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าต้นโพธิ์ทองไม่ได้ไปนะครับ
แต่ว่าได้ตัวเลข
ได้ตัวเลขได้ตัวเลข
พี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาจดตามครับ
089กับ16
089กับ16ต้นโพธิ์ทองครับ
206
วัดพระแท่น206
บูรพารามนั่นละวัดพระแท่นนะบูรพาราม
วัดพระแท่น
89 ต่อ890
วัดพระแท่นตัวไหนก็น่า
206
วัดพระแท่น206
บูรพาราม890กับ19นี่เท่านี้
บูรพาราม
เรียกว่าถึงอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
890
ต้นโพธิ์ทองมันยังกับต้นโพธิ์ทอง
ต้นโพธิ์ทอง16
16
กับ089
16กับ089
ตัวเลขมันบ่ไกลกัน
บ่ไกล
16 19นี่กลับหัว
แมนอยู่ป้ายทะเบียนรถน้องแพนหมด
เลขซับกันไปมา
โง่อยู่ป้ายทะเบียนรถมัดจี
แมน
ต้นโพธิ์ทองตัวใดเนี่ย
089
089
ต้นโพธิ์ทอง089ครับ
โอ้พี่น้องนี้หมดเลยเหรอมีสัญญาณ
มีสัญญาณ
โอ้ยไปเอาแบตเตอรี่ก่อน
บ่ขึ้นมาเลยบ่สัญญาณ
ขอฝันนั่นเนี่ยขอไอ้กุญแจรถเนี่ย
บ่เฮฮาสัญญาณบ่ขึ้นมาเลยบ่
แบตหมดไปเอาแล้วแบตเตอรี่ก่อน
พี่น้องเดี๋ยวจะรอสักพักหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวน้องแพนเพิ่นก็สิมาร่ำซองร่ำขอผู้เจ้าแล้วครับ เพิ่นมาแล้ว3สถานที่ครับ
2% หนึ่งโอ้ย
ของข่อย
ข่อยคือบ่มี
โอ้ยของข่อยบ่มีจักเม็ด
ต้นโพทองได้
เอาเส้นหนึ่งก็บ่มีแหม่
16กับ089ครับ
เอามาทำไมสัญญาณ
วัดพระแท่นวัดพระแท่นได้ตัวใดก็วัน
มาแต่วัดบุรพาราม
โอ้วัดพระแท่นได้206ครับ
สาธุสาธุสาธุองค์แม่ย่าอามอน เมื่อนี้มือสันวันดีนะคะ เมื่อนี้มือสันวันดีเป็นวันพระลูกหลานมาขอพรมาขอเบิกโศกเบิกทรัพย์กับ แม่ย่าอามอนคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์กับ ปูไพในสถานที่แห่งนี้ พุ่มทีพุ่มท่านพุ่มวัดพุ่มว่า มาเด้อมาเอาบุญน้ำลูกน้ำหลานเมื่อนี้ลูกหลานได้แต่งบายสีพร้อมทึ่ง ผลหมากรากไม้พร้อมทึ่ง ขนมหวานพร้อมทึ่งขนมปัง
คำหมากคำพู
คำหมากคำผู้หมากผู้ละบุรีพร้อมทึ่งน้ำมาสักการะบูชาเจ้าย่าอามอน ขออัญเชิญองค์แม่ย่ามารับเอาเครื่องสักการะบูชาของลูกของหลานมาเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีทรัพย์เด้อสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอารัตนานังพระพุทธเจ้าเปิด พระธัมมังอารัตนานังพระพุทธเจ้าเปิด พระสังฆังอารัตนานังพระพุทธเจ้าเปิดนะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิต ยะเปิดกรรมดี เปิดโลก เปิดจิต ครอบจักรวาล เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจวาสนา เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย มาสู่ตัวลูกตัวหลาน ณการนับบัดนี้ด้วยเทินพระเจ้าค่ะ เปิดด้วยยะถาพุทโมนะนะมะพะทะพุทธังธัมมัง สังฆัง ขออำนาจบารมีของพระพุทธรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยง บุญบารมี ทานบารมีศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ญาณบารมี ฌานบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติจงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายจงมารวมกันในตัวข้าพระเจ้าณการนับปัดนี้ด้วยเทินพระเจ้าค่ะ สาธุ พุทธบูชาธรรมบูชาข้าพระเจ้าชื่อนางจินดาเพชรมณี ขอถวายสังขารแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระสังฆเจ้าข้าพระเจ้าชื่อนางจินดาเพชรมณี ขอบุญบารมี องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์คุณครูบาอาจารย์ องค์เจ้าปู่ศรีสุโธ องค์เจ้าย่าศรีปทุมมาเหล่านาคีนาคาเหล่าเทพเทวาขอบุญกุศลองค์พ่อปู่วิรูปักษ์ทุกๆพระองค์ในพิภพแห่งจักรวาลข้าพระเจ้าขอดวงจิตดวงญาณเหล่านาคีนาคาที่อยู่กายและสังขารของข้าพระเจ้าเพื่อมาสร้างบุญบารมีองค์พ่อปู่ฤาษีทั้ง108ตนและดวงญาณทวยเทพเทวาทุกๆพระองค์โปรดเสด็จลงมาสู่กายและสังขารของข้าพระเจ้าเพื่อมาสร้างบุญบารมีสาธุพระเจ้าค่ะสาธุ
สาธุ
อ่ะมนเด้อยามนเด้อ สาธุ สาธุ
ยาเล่งของหวานแล้วหวาน
โอ้ยายะเห็นข้าวต้มแล้วบานนี้
บ่ได้กินโดนแล้วว่าท่าน
ต้มย่างดี
จ้า ย่าแสงแก้วบ่จ้า ย่าหม้อเนาะ
เสียงแก้ว อีอมอนกูอยู่นี่
จ้า
แต่ว่ากูอยากมาก
ย่าประจำอยู่นี่ย่าแสงแก้วเนาะคือว่าย่าแสงแก้วมา
เออ ไม่ได้ซื้อมาอย่างก็
ต้มขนมย่าแซ่บแซ่บต้มขนมมาตักมึงเอ้ย
กูก็นึกว่ามึงไปขอเลยนะบักเวทปุ่นปุ่นมันกำลังดังตอนนี้บักเวทสุวรรณ เอออันนั้นสุคนบ่
ปังปัง ให้มันล่ำไปแต่วัดแรกจนฮอดวัดสุดท้ายดิ
เออมึงว่าเมื่อยบ่วะ
ไม่ก็อดเอาแล้วว่าตอนนี้เนาะ
เออแม่นแม่นเว้ยว่าเต็มมี เงินเนาะเออว่าเต็มมีอัดได้หลายเนาะ
ปันโชคปันทรัพย์ให้ บ่เมื่อยเลยปู่ย่าย่าย่าบัด
ไปฮอดใจก็ฮอดวัดดิ
จ้า
ไป10วัดก็ฮอด10วัดดิ
ไป10วัดก็ล่ำ10วัดบ่ย่า
ไปเรื่อยสู้ๆไปก็ไปบ่สู้วัดสู้ว่าอยู่ ยังลืมวัดกูเทีย
เอากระดานให้ปู่โอ้ให้ย่าโอ้ยมีแต่เริ่ม
เอออีนี่ไปเต้นน้ำปูเนาะมึงอ่ะ เออปูมึงเข้าไปข้างในพุ่นไปหาปูไผ่มึงพุ่น
โอ้ขอโทษหลายๆย่าเอ้ยลูกหลานกัน
จังซั่นล่ะจังซั่นล่ะมึงเลยมึงเพี้ยนอยู่นั่นผิดแต้มผิดแต้มอยู่หั่น มึงเอิ้นผิดอยู่นั่นล่ะ
โอ้ย
มึงเอิ้นถึกเรื่องวันน่ะมึงวันนี้นะมึง
ให้ถือกแม่ปู่
นั่น
แม่ โอ้ยโอ้ยว่าบ่ท่านขาดคำ
ว่ามันคือนี่เหรอวะ
ขอโทษหลายๆย่าเอ้ย
ไปเอากับปูไผ่ไป
เอาน้ำยานี่ล่ะเอาน้ำยานี่
เอิ้นแต่ปูอยู่
ไผคิดฮอดนะ ยาก็คิดฮอดที่เก้าหั่นน่ะ คิดฮอดเปิดทั้งยาแสงแก้วทั้งยาอมรทั้ง ยาตะเคียนเนี่ยคิดฮอดเปิดเดี๋ยวอยู่นี่นะ
เออแล้วมึงเขาไปเอาอีตะเคียนทองกับอันงูจงอางหรือพญางูจงอาง
ยาตะเคียนอยู่
ข้างในพุ่น
ตะเคียนแต่งหน้า
เอาของกูนี่เอา2ตัวหรือ3ตัว
จ้า แล้วแต่ยาที่ให้2ตัว3ตัวก็ แล้วแต่ยาจ้า
สิให้3ตัวก็ให้มาเลยเด้อย่าเอ้ยให้ปังๆเพื่อตั้งแต่ก่อนพุ่นย่า
เออ ปังๆคือแต่ก่อนเนาะ
ครับ
เออมึงได้มา
รวยรวยรวย
ครับ
เออ ปัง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 เออได้ยินแต่เขาว่าปังปังมันแปลว่าอย่างวะ
รวยรวย
เออรวยรวยกูรวยรวยรวย
รางวัล
กูได้ยินเลย อีหลานมาปังปัง
แต่มาสั่งยา
อย่างวะ
เดี๋ยวจะยาเสียงแก้วบ่ได้ตายา
ภาษาไม่สูอ่ะ
รอให้ยาอนุญาตไอ้ประธานตับประธานอัดไม้ก็จะ
เขียนตัวใหญ่ๆเหยียบไว้พร้อมนะย่าเด้อ
สางยาแสงแก้วมณีโชติ
ใส่แล้วไฟเสียบก่อนนะสีเขียว
สีเขียวพี่น้อยนะ
เจ้าไปเห็นหมด
แอดบ่เว้าดอกมันสิเว้าผิดอีก
เดี๋ยวยาสิให้ติ
ยาสิให้ดิ แต่ว่ายาเราก็ให้สิเราใจดีขึ้นยังนี่
ก็ศูนย์ปั่นหน่วยไข่เป็ดบัดนี่ เอาไปทางใต้ก็มีตัวสีแดงๆ
0
9 095
095
095ครับ
มันซื้อยากสูก็เอาตัวมันซื้อง่ายๆเด้
ยาอยู่ไหนแล้วยา
ตัวใด
เอาตัวมันซื้อง่ายว่าสัญญาว่า
ที่เขาให้เงินมึงหลายๆแล้วมึงค่อยซื้อเอา
ตัวใดล่ะย่าให้เงินหลายๆตัวนี้บ่ย่า
มึงเขาเบิ่งว่าเจ้ามือเขาสิให้ตัวใดมึงหลายตัวนั้นแล้วมึงซื้อเอา
เอาให้แน่นๆเด้อย่าเด้อ 095ครับ รวยว่าสัน
รวยรวยไปเลยไปเลยอีก
รวยรวย
รวยยังได้ไปแต่เลย
โอ้รวยแล้วสิไปแต่เลยเว้ยรวยอยู่ดอนนะย่าเอ้ย
อยู่อุดรบ่
รวยอยู่อุดรนะ
ไปเลยซุ่มอยู่เลยมันก็เลยได้ก็ได้ รวยแต่ไปเลยบ่รวยอุดรบ่ติ
ครับ รวยอุดรนะย่าครับ
อุดรก็รวยรวยรวย
ครับอุดรก็รวยว่าสัญญาว่า
แต่ว่ามึงอย่าเว้าผิดเด้ออีนั่น มึงอย่าเว้าผิดอีกเด้อมึงเว้าผิด เฉียดไปแต้มอีกเด้อมึง
บ่เว้าบ่เว้าดอกย่า
คันมึงเศร้าเศร้าเศร้าเว้าผิดมึงสิถือเลขได้หมดเลย
บ่ปากแล้วบาดนี่สิให้หมู่เพิ่นเว้าอย่างเดียว เว้าขึ้นยามใดบ่ถือแก่เทื่อ
นั่นล่ะนั่นล่ะเวลาเว้านะให้คิดก่อนค่อยเว้า ไปหาแต่ปูหลายมันหายาแน่
เอายาให้โชคลูก
095เด้อค่ะย่าอม
เอารวยรวยอันนี้ก็รวยรวยรวย
นะคะเขียนให้095
ให้ลูกกับอีหลานหน่อย รวยๆปังๆได้ไปบวงสรวงอยู่เลยเด้อย่า
พี่น้อง
วันนี้ไปเลยเด้อสูเด้อ
เตรียมสมุดปากกาเขียนไว้นำเด้อครับ095ครับ
ไปบวงสรวงคุณตัว
ตามไปเลยเลยเด้อบัดอีหลานหน่อยไหม
ย่าอมรครับอยู่วัดดงนาเพื่อนครับ
ตามหารถ YouTube บ่ซั่น
อยากไปสร้างอยู่จังหวัดเลยพุ่นแล้วบ้านเกิดเจ้าของพุ่นละเนาะ
เอาสู่เข้าไปให้หาอีสมอนเด้อ
จ้า
อีสมอนกับอันบักงูจงอางมันหากินไข่น้ำมึงอยู่
จ้าลอกไข่อยู่หั่นล่ะ
ครับบัดนี้เฮาก็เข้าไปทาง ย่าสมอนครับต้นตะเคียนครับ
ต้นตะเคียนย่าสมอนเนาะ ย่าสมอน
ไปต่อยาสมอน
กับงูจงอางอยู่
อันนี้ย่า
ข้างในค่ะพี่น้องอยู่ต้นตะเคียนเนาะไปมาเลย
นะคะ ไป พิจารณาเบิ่ง
แล้วก็ให้ห้ามาเอาโทรศัพท์เจ้า
095ครับ095พี่น้องครับ
09
เขียนไว้ก็ได้ครับ
นะคะ
ภาพก็บ่น่าจะชัดเจนแต่ว่าก็ให้พี่น้องเอาไป
เล่าฮานอย
ครับ
ไปแล้ว
ได้หมดเด้อครับ
กดแชร์นะครับอาจจะไม่เห็นตัว
ไปอีกสองหกค่ะ
095ครับ เดี๋ยวไปต่อที่แม่ย่าตะเคียนนะครับ ไปต่อที่แม่ย่าตะเคียน
ขึ้นบ่ค่อยมี
ครับเพิ่งเข้ามาครับ โอ้คุณอุดมเพิ่งเข้ามา 095 ครับ
สูบยาแล้วนะคะนี่หูข่อยนี่
095 เม็ดเดียวครับ
รวยๆค่ะรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเจ้าขึ้นสวัสดีไว้แต่เจ้า
บ่ค่อย
095 เม็ดเดียวเดี๋ยวไปต่อที่ต้นตะเคียนครับ เอาเขียนไว้นะครับ 095 แล้วเราไปต่อที่ต้นตะเคียนครับ